ช่วงแรกของรายการมาติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่วง Teen News นะคะนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยข้อมูลเชิญชวนคุณผู้ฟังค่ะคุณผู้ชมด้วยนะคะติดตามรายการ Thai Face Top Model ค่ะซึ่งจะออกอากาศครั้งแรก31สิงหาคมนี้ทางช่อง NBT นะคะซึ่งรัฐบาลได้ดำเนินโครงการตามแนวทางการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศส่งผลให้เกิดการกระตุ้นทุกภาคส่วนขับเคลื่อนให้เห็นผลสำเร็จในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนแล้วก็เกิดการกระจายรายได้จากภาคอุตสาหกรรมต่างๆไปสู่ชุมชนไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการกีฬาอุตสาหกรรมอาหารการจัดอีเวนต์และนิทรรศการสำคัญระดับโลกรวมไปถึงอุตสาหกรรมแฟชั่นค่ะที่ก็พบว่าประชาชนคนไทยนะคะมีศักยภาพแต่ว่ายังไม่ได้รับโอกาสแล้วก็ได้พัฒนาฝีมืออย่างแท้จริงซึ่งท่านก็บอกด้วยนะคะว่าทางนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีรองประธานคณะที่ปรึกษาด้านนโยบายของนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติได้จัดทำโครงการ Thai Face Top Model เฟ้นหาผู้สมัครที่ต้องการตามความฝันอยากจะเป็นนายแบบนางแบบชั้นนำเข้าสู่อุตสาหกรรมแฟชั่นค่ะก็เป็นอีกมิติใหม่ของเส้นทางอาชีพในเมืองไทยนะคะซึ่งรัฐบาลนี้ดำเนินการเพื่อให้ประสบผลสำเร็จเป็นรูปธรรมโครงการ Thai Face Top Model ค่ะเป็นความร่วมมือระหว่างคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์เปิดโอกาสเพื่อคนทุกเพศในช่วงอายุระหว่าง 18-30 ปีที่ใฝ่ฝันจะเป็นซูเปอร์โมเดลระดับโลกนะคะสมัครเข้าร่วมตั้งแต่ 21 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็ได้มีการคัดเลือกหรือว่าออดิชั่นจากคณะกรรมการ The Master ใน 4 จังหวัดนะคะในแต่ละภูมิภาคนั่นเองก็คือที่จังหวัดขอนแก่นเชียงใหม่สงขลาแล้วก็กรุงเทพมหานครซึ่งก็ออดิชั่นกันไปแล้วเมื่อ 4 ถึง 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยทีมงานมืออาชีพผู้ขับเคลื่อนโครงการก็ประกอบไปด้วยคุณอินทิราทัพวงศ์ดีไซเนอร์ผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการแฟชั่นมานานกว่า 40 ปีคุณใหญ่อามาตย์นิมิตภาคช่างภาพอิสระมือโปรแถวหน้าของเมืองไทยคุณลูกเกดเมธินีกิ่งพยมกูรูวงการนางแบบไทยไอคอนของผู้หญิงที่มีความมั่นใจมีคุณอาร์ตอารยาอินทราสไตลิสต์ที่อยู่ในวงการมากว่า 30 ปีค่ะแล้วก็ยังมีคุณโรซี่ชีราชูวิเชียรหรือว่าชีราชูดาราและนางแบบไทยผู้อยู่ในวงการแฟชั่นประเทศสหรัฐอเมริกาและยังมีทีมงานคุณภาพอีกคับคั่งเลยนะคะสำหรับ Thai Face Top Model รายการนี้เป็นรายการรูปแบบเรียลิตี้ประกวดแข่งขันความสามารถควบคู่กับความงามมีผู้ผ่านเข้ารอบจากการคัดเลือกในระดับภูมิภาคจำนวน 52 คนเข้าสู่ TFM Academy แล้วก็ระหว่างการแข่งขันก็จะมีการอบรมฝึกสอนดูแลพัฒนาบุคลิกภาพความสามารถที่จำเป็นนะคะต่ออาชีพนายแบบนางแบบแบบรอบด้านเลยทุกๆสัปดาห์ก็จะมีโจทย์ข้อสอบแล้วก็คัดคนออกทุกสัปดาห์ด้วยจนเหลือผู้ที่มีคุณสมบัติพร้อมที่สุด3คนสุดท้ายค่ะซึ่งผู้ชนะเลิศอันดับ1นะคะจะได้รับเงินรางวัล 500,000 บาทอันดับ2จำนวน 300,000 บาทและอันดับ3 200,000 บาทพร้อมกับโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตและสร้างชื่อเสียงในฐานะซูเปอร์โมเดลอาชีพนะคะรวมทั้งได้ร่วมงานกับแบรนด์หรูระดับโลกผ่านการทำงานกับเอเจนซี่ในนิวยอร์ก1ปี ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะร่วมติดตามรายการ Thai Face Top Model พร้อมกันทางสถานีโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ของ NBT แล้วก็ช่อง YouTube Thai Face Top Model นะคะย้ำว่าจะออกอากาศวันแรกในวันอาทิตย์นี้แล้วค่ะ31สิงหาคมเวลา 15:05 น.จนถึง 15:50 น.แล้วมาร่วมลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็น3คนสุดท้ายที่ได้เดินไปตามความฝันบนรันเวย์ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะ
ทีนิวส์